ไหนนะ โอ้แม่ว่าทำไมมันไม่ไม่หล่อเลย ที่ไหนได้ ขาดเน็กไทประจำตัวนี้เองมันถึงไม่หล่อ โอ้อะ เติมความหล่อให้หน่อยนึง อย่าให้ความหล่อนั้นขาดหายไป เพราะคิงคิงต้องหล่อ นี่เป็นเป็นผู้ชายที่หล่อ เออหอมแก้มหน่อยนึงชื่นใจ ทิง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  ว้าเป็นโตอีหยังบัดนี้นี่ไปเฮ็ดปั้นผู้เฒ่าติดเตียงซื่อบัดนี้ <laughs> อ้วน อ้วนคักเนาะวึงไม่ต้องมามองหน้าแม่ เออไม่ต้องมองหน้าแม่อย่างนั้น วึงวึงม้ามาอยู่ไหนวะม้ามา โชคม้ามาอยู่ไหน โชคม้ามาอยู่ไหนครับ เออโชคม้ามา โชคม้ามาอยู่ไหนครับ โอ้ยกินแล้วก็รับเด้อบานนี้โชคมามาบานนี้ บ่ร้องเพลงติลูกฮะแม่ขอสาวกระปุงเหียนจักเพลงเน่ เออสวยขยี้ใจก็ได้ลูก โอ้พี่นะหางเครื่องเยอะแยะเลยนี่แดนเซอร์เตรียมตัวใต้กระโปรงไว้รอแล้วนี่ เอ้ยนักร้องก็คาดจะรับเด้อบานพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาเข้าไปนักร้องเอา คาดจะรับละบานนี้เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ ฮะ เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ นักร้องนอนหลับแล้ว คักบ่บานนี้ เฮ้ย แม่นแนวบ่น้อบัดนี้เนาะ แม่นแนวบ่น้อบัดนี้เนาะ เวอร์ เวอร์ โอ้ นอนหลับจิบปุ๊บ
Ow, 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 ow.
เอามันที่สวบแม่เฮ็ดหยัง เอาชวบเนี่ยชวบที่หน้าแม่นี่ล่ะ
Ow.
ยังยังยังชวบที่หน้าชวบที่มือแม่อยู่นี่เนี่ย อืมฮักอีแม่ยังยังชวบเอาชวบเอานี่อันนี้เขาก็เอิ้นฮักอีหยัง ฮักสังหารเด่นอืม ฮักเราชวบฮักเราชวบ ฮักเราชวบฮักเราชวบแม่นบ่ลูก อืม อืม
Ow, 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 ow.
อื มห้ามชวบจมูกนะมันสิบินเนี่ยเพราะว่ามันบินบ่แห้งแล้วจมูก บินบ่แห้งหรอบินบ่แห้งอืมอืมเนี่ยสวบเจอมองไหนสวบได้สวบเอาสวบได้สวบเอา
Ow,
อืมอืม
ow.
อืมอืม อืมอืม มันก็เป็นตา
Ow, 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 ow.
หักเนี่ยอีบึงของแม่
Ow, ow.
อืมสาววึง สาววึงบึงสาววึงบึงบึง
Ow, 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 ow.
โอ้มันก็เป็นตาหักอยู่พี่น้องเอ้ยเอ้าอ้วน
Ow.
อ้วน เออ แน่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  อย่าตีน้องอย่าตีน้อง เอาบุกมึงย้อนหน้าไปให้เขาตีจังเลยป่ะ ฮะ มึงย้อนหน้าไปให้อ้ายตีเฮ็ดหยัง เอออ้ายมันหวงเตียงอย่าไปใกล้มันเออ มันขี้หวงมันบ่ลูกว่าแน่แน่มันตีฟาดอีแม่อีกก่อน มึงสิตีแม่อีกบ่ มึงสิเป็นลูกทรพีได้ขับ อย่า เออลูกทรพีว่าบาปนะมือทอใบตาลนะที่บอกให้อ่า มือที่ทอใบตาลปากที่ทอหูเข็ม อ่าขาก็สิยาว เก้าศอกคุณอ่ะ เออกลายเป็นเปรตจังสิ อย่าเฮ็ดนะ เอออุ้ยญาติอุ้ยญาติญาติญาติอุ้ยญาติปากทอหูเข็มโอ้โอ้โอ้อุ้ยญาติญาติมานี่ ญาติญาติมือทอใบตาล ญาติขาเก้าศอกกว่านี่เออไปละบานนี่นี่แม่ญาติบ่เอาดอกญาติญาติ ว่า ญาติญาติแม่ญาติ บ่เอาบ่เอาแม่บ่เอา โอ้โห เอาแต่งเข้าไปสองนางนี่ก็ได้ เออแต่งเข้าไปแต่งเข้าไป โอ้ยงามเลยเนาะอีเบิ่งบัดนี้ คักแท้เนาะคักแท้เนาะ